เตือนภัยคนมักง่าย ขับรถกระบะบรรทุกกระจก แต่แซงซ้ายด้วยความเร็วสูง ผู้สื่อข่าวได้นำคลิปภาพจากกล้องติดหน้ารถของรถเก๋งคันหนึ่ง ที่กำลังวิ่งอยู่บนถนนมิตรภาพ ทางหลวงหมายเลข 2 บริเวณบ้านใหม่เกษม ตำบลธาราปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา บันทึกภาพรถกระบะคันหนึ่ง บรรทุกกระจกมาเต็มคันรถ และขับรถแซงซ้ายไประยะทางยาวหลายกิโลเมตรทำให้รถคันอื่นที่วิ่งตามมาต้องหักหลบ เพราะว่าคนขับรถกระบะคันดังกล่าว วิ่งแซงซ้ายมาด้วยความเร็วสูง ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนคันอื่น ซึ่งหากมีรถวิ่งออกมาจากทางแยก อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันได้ อีกทั้งยังมีรถจักรยานยนต์ขับบนไหล่ทางด้วย และบางช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อ เสี่ยงทำให้กระจกที่บรรทุกมาท้ายกระบะหล่นแตก สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนได้ จึงอยากฝากเตือนไปยังผู้ที่ขับขี่รถในลักษณะดังกล่าวอย่ามักง่าย และอย่าเห็นแก่ตัว ขอให้ปฏิบัติตามกฎจราจร วิ่งบนช่องทางที่กฎหมายกำหนด เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบนถนน ที่จะสร้างความสูญเสียแก่ชีวิต และทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่น